มาพี่น้อง โอ้ ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องเอ้ยพี่มาอีกแล้ว เสือเสือสะดุ้งแล้วพี่น้องเสือสะดุ้งไฟมานี่ กินสุกๆดิบๆได้พี่น้อง อ่ะ มามานี่มาสิขอซอย ขอซอยแป๊บหนึ่งอีกอีกตอนหนึ่งอึบอึบ ซอยจุข้าเขียงแล้วพี่น้องเนาะ อืมได้เวลา อืม นะ งามบ่ ซอยเลย มาเด้อครับพี่น้องมากินน้ำกัน พี่ บางบาง สะดุ้งไฟยางแบบนั่นเลยครับ ดาวล้อมเดือน ครับพี่ มาครับพี่น้อง มากินน้ำกันมาเนี่ย อืม คักบอมาเด้อครับทั้งไก่ทั้งไก่ไม่กินน้ำกันพี่น้อง เสือสะดุ้งไฟ เป็นดาวเป็นดาวล้อมเดือน อืม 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 เออเห็ดแบบนี้กระแสบพี่น้อง อร่อยดี ฉินเจ้าไหอ่างกงยาว อืม สดเงิน อร่อย อืม กรุบกรุบ ปุดปุดดี กินง่ายด้วย อืม สายเนื้อเด้อมากินน้ำกัน ใครไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อืมอืม แซ่บ อร่อยมาก อืม ช่วงนี้ผัดผักงามงาม ช่วงหน้าหนาวด้วยพี่น้อง อร่อยมาก อืม อ่ะกินเลย มาพี่น้อง อืม อืม เป็นกับแกล้มได้ชั้นดี หนึ่งโบก ถามว่ากินยากว่ากินบ่ยากดอกพี่น้อง มันกินอันนี้มันต้องมันต้องตัว เข้าไปกินหนาจะซื้อมันกับแมนเด้พี่น้อง <laughs> อร่อย ชิ้นใหญ่ๆโตๆเออจังสีแซ่บหอม อืมอืม อืม ว้าว แซ่บหลาย อืม สุดท้ายครับ นะ ใช่พี่น้อง โอ้ อืม อืม แซ่บอืม สุดยอดเลยพี่น้องพี่น้องเมนูนี้ อร่อยมาก ควายกินง่าย ครับ อู้สุดยอดพี่น้องสุดยอด อ่ะมื้อนี้ก็พอสำเนียงพี่น้องเนาะอ่ะมื้อหน้าหามื้อแซ่บมากินเบิ่งให้เบิ่งไหมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้ชแนลในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ผมก็ไปแล้วครับมื้อหน้าถามมื้อมื้อหน้าสิมากินแซ่บๆให้เบิ่งไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ